สวัสดีค่ะ Kathy Talk นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับทุกคนคะ Talk นี้เราเจอกันค่ำแล้วนะคะ วันอาทิตย์ของออสเตรเลียค่ะ เพื่อนๆคะ Talk นี้ Kathy จะคุยเรื่องของพี่จิน ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ พี่จินน่ะแกเจอ ผัวฝรั่งที่เมืองไทย แกทำงานเป็นสาวบาร์อยู่ที่ภูเก็ตทำมาหลายปีนะคะ ทีนี้ก็ไปเจอผัว ตอนนั้นยังเป็นคนคบกันอยู่เนาะ ก็คุยกันประมาณ สองสาม เดือนเหมือนกันผัวก็ก็ไปเมืองไทย แล้วก็กลับแล้วก็ไปอยู่งี้ ก็ได้เดทกันอยู่หลายครั้ง จากนั้นก็ตกลงปรงใจนะคะ ผัวแกก็พามาอยู่เมืองนอก สองสามปีแรกเนี่ยมันดีมากน้อง พี่มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ เขาก็พาพี่ไปรู้จักกับเพื่อน ไปรู้รู้จักกับสังคม แล้วก็ไปรู้จักกับบรรดาครอบครัวของเขาก็มีญาติพี่น้องกี่คนอะไรเงี้ย มาใหม่ๆพี่รู้สึกแปลกใจ เพราะตอนอยู่เมืองไทยที่เราคบกัน ผัวพี่เขาบอกว่าเขามีบ้านมีรถ เขามีทุกอย่างแล้วนะคะ มาทำเรื่องพาพี่มาอยู่ด้วย พอพี่มาถึงนะคะ อยู่ด้วยกันปีแรกๆเนี่ย พี่ยังไม่รู้นะว่าบ้านไม่ใช่ของผัวพี่นะคะ จากนั้นพี่ก็เริ่มรู้นะคะ เพราะเขาบอกว่าทุกเดือนเขาต้องจ่ายค่าบ้าน ค่ากินอยู่ค่านู่นค่าน้ำมันรถอะไรเงี้ย นะคะ พี่ก็เลยถามเขา เขาบอกบ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านเขาหรอก นะคะ เป็นบ้านเช่า ตอนนั้นพี่ก็รู้สึกแปลกใจแล้ว แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาแล้วไงนะคะ ปีสองสองปีแล้วนะคะ เข้าสู่ปีปีสองอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อะไร เออ ก็เลยบอกว่า งั้นนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันทำงานนะคะ พี่จินก็ไปเรียนกับทุกคน ผัวพาไปเรียน ไปสมัครเรียน แกก็ไปรู้จักเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อนคนไทย ทั้งคนไทยคนต่างประเทศแหละ แกอยากจะเรียนรู้ให้เร็วๆ จะได้เรียนจบก็จะได้มีงานทำ นะคะ จะได้ทำงานช่วยผัวนะอยากสงสารผัวนะทุกคน เพราะว่าเขาเคยซื้ออะไรให้เขาจ่ายให้อะไรหลายอย่างแล้ว แล้วก็พี่จินก็จะต้องส่งเงินกลับบ้าน มีลูกชายคนหนึ่งแล้วก็มีพ่อกับแม่ แล้วก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งที่เมืองไทย ทีนี้พอมาเรียนเรียนจบ พี่จินก็ได้ทำงานที่ร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอาหารฝรั่งนะคะ ซึ่งก็รู้จักกับเพื่อน ทำไปได้ประมาณไม่ถึงปี พี่จินก็รู้สึกว่าทำงานที่ร้านอาหารเนี่ย มันได้เงินไม่เยอะ ทิปก็ไม่ค่อยมีค่ะทุกคนนะคะ ก็ ก็เลยบอกผัวว่าฉันจะออก ส่วนผัวเขาก็มีงานทำประจำ ก็เป็นพนักงานธรรมดาเลย ไปเช้าเย็นกลับอะไรแบบเนี้ย ตอนเช้าพี่จินก็จะต้องทำแซนด์วิชแซนด์วิชให้ผัวไปกินที่ทำงานนะคะ กลับมานะคะ เขาก็กลับมาบ้านปกติเลยแรกๆ หลังจากนั้นผัวพี่จินน่ะนะคะ ทุกคนเริ่มดื่ม เริ่มดื่ม แล้วก็มีสูบบุหรี่ด้วย ซึ่งตอนแรกที่เจอกันปีแรกๆเนี่ย เขาบอกเขาไม่ใช่คนดื่ม เขาไม่ใช่คนสูบ จากนั้นเขากลายเปลี่ยนไปนะคะ เอ๊ะ พี่จินก็บอก เออ เดี๋ยวนี้คุณดื่มคุณอะไรนะอะไรเงี้ย เขาก็ผมก็บางทีเครียดๆอะไรเงี้ย ก็มีบ้างอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาก็มาชวนพี่จินดื่มด้วยนะคะ ผัวเมียก็เริ่มดื่มกันทุกวัน นะคะ ช่วงนั้นพี่จินก็ไม่ได้ทำงาน คือออกจากร้านอาหารมา เพราะว่ามันทำงานไม่ดี ก็รองานใหม่ ทีนี้ติดต่อกับเพื่อน ถามเพื่อนว่ามีงานให้ทำไหม เพื่อนน่ะทุกคนเขาก็หวังดีเนาะ เขาก็ไม่ได้บังคับพี่นะน้องเยดี้ เขาก็บอกมีงาน แต่ว่าเป็นงาน เหมือนเป็นหมอนวด ทุกคนเอาเอาพูดแบบจริงพูดแบบ แบบตรงๆเลยเป็นหมอนวด คือมันเป็นงานที่ เหมือนแอบทำ นะคะ มันได้เงินดี มันได้ทิปจากลูกค้า ลูกค้าบางคนก็ถูกใจเขาก็ให้ทิปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เธอโอเคไหม งานนี้ไปคิดดูก่อนก็ได้นะคะ เขาไม่ได้บังคับ ทีนี้พี่จินก็มาคิดดู อยากจะลอง เพราะว่าตัวเองก็ทำงานบาร์มาก่อนนะคะทำมาอยู่เป็นสิบปีเหมือนกัน และมีอยู่วันหนึ่งที่บ้านโทรมาทุกคน โทรมาว่าลูกเนี่ยไม่สบาย จริงๆ ลูกของพี่จินเนี่ยก็ไม่สบายตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว นะคะ เป็นหลายโรค นะคะ หอบหืดหายใจไม่ออกนู่นนี่นั่น แล้วก็อาการค่อนข้างหนัก และพี่จินต้องใช้เงิน ทีนี้เงินที่ทำมาจากร้านอาหารมันก็ไม่เยอะหรอกทุกคน แต่ว่าพี่จินได้ ได้เงินมา พี่จินก็ฝากผัวไว้นะคะ คือผัวบอกว่าให้เปิดบัญชี ร่วมกัน ผัวเมีย เราเป็นผัวเมียกันอะไรอย่างเงี้ย เธอได้ทำได้เท่าไหร่ก็เก็บไว้ในบัญชีเดียวกันนะคะ เผื่อเธอมีธุระต้องใช้ฉันเก็บไว้ให้ เพราะภาษาพี่จินตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าดี แค่ไปทำงานได้ เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากเงินไว้บัญชีเดียวกับผัว ทีนี้ลูกโทรมาเอ่อทางทางบ้านโทรมาอยากจะได้เงิน ไปให้ลูกรักษาตัวนะคะ พี่จินก็บอกผัวว่า นะคะ ตอนนั้นพี่จินก็หยุดทำงานจากงานจากร้านอาหารแล้วนะ ก็เลยบอกผัวว่าฉันต้องการใช้เงินเงินเก็บที่ฉันทำมาทำได้อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะส่งไปทางบ้าน เพราะลูกฉันไม่สบาย นะคะ พอพูดแบบนี้ผัวก็บอกว่าเงินน่ะ เหลือไม่เยอะนะ อ้าวพี่จินบอกทำไมล่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยเอาไปจ่ายค่าบ้านด้วย แล้วก็จ่ายค่าน้ำมันรถค่ากินอยู่นู่นนี่นั่น ให้เธอด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราใช้ด้วยกัน มันเหลือไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่จินบอกไม่ได้สิ เพราะว่าลูกฉันมีความจำเป็นต้องใช้เงิน คุณให้ฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าผัวพี่น่ะน้องเคที่เขาบอกว่าเราใช้เงินด้วยกัน ผมก็เอาเงินไปใช้คือใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเงินในบัญชีไม่เยอะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกพี่ว่าเท่าไหร่ พี่ก็เลยคะยั้นคะยอขอดู ซึ่งตอนนั้นพี่เก็บได้เงินในบัญชีนะคะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ สองแสน บาทของเคที่ แต่ตอนพี่เห็นเงินในบัญชีพี่ มันเหลือประมาณไม่ พี่เงินไทยไม่กี่หมื่น พี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะพี่ทำยังไงดี นะคะ พี่ไม่มีทางออก แล้วพี่ก็บอกว่าคุณช่วยหาเงินให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันต้องการใช้เงินสัก สักสามหมื่นก่อนจะส่งไปทางบ้าน นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เหลือไม่เยอะ เขาก็บอกว่าส่งไปทางบ้านหมดไม่ได้นะ เงินเนี่ยเราต้องเก็บไว้กิน ไว้ค่าน้ำมันรถค่าไปทำงานค่าอาหารของเรา คุณจะเอาเงินทั้งหมดส่งไปไม่ได้ พี่จินก็เลยบอกว่าก็เงินฉันทำได้ประมาณเกือบสองแสนแล้วคุณเอาไปจ่ายค่าบ้านหมดนู่นนั่นละแล้วเงินที่คุณทำงานได้น่ะ คุณมาเก็บกับฉันเท่าไรอะไรยังไง พอถามแบบนี้กับผัวคะยั้นคะยอถามผัวก็บอกเธอนี่เรื่องมาก เรื่องเยอะเหมือนกับว่าพี่จินอยากรู้เยอะทำไมเรามาอยู่ด้วยกันแล้ว ทุกอย่างก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนออก แล้วทำไมผมจะเอาเงินคุณใช้ด้วยกันไม่ได้ นะคะเขาก็อ้างแต่ว่าเราเป็นผัวเมียกันที่นี้พี่จินก็ไม่อยากทะเลาะ แต่พี่จินเริ่มเครียดแล้วนะทุกคน เพราะเงินไม่พอ จะส่งแค่สามหมื่นก่อนก็ไม่พอลูกก็ป่วยหนักพี่จินก็เลยนึกถึงได้ว่ามีเพื่อนตอนที่ไปเรียนเนี่ยไปรู้จักกับเพื่อนก็เลยโทรไปหาเพื่อนนะคะอยากจะถามเพื่อนว่าขอยืมเงินนะคะเพื่อนก็ คือเพื่อนก็ไม่อยากให้ยืมนะทุกคนเนาะเพราะไม่ได้สนิทกันถึงขั้นจะต้องยืมเงินคือเดือดร้อนจริงๆเพื่อนคนไทยด้วยกันช่วยหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือยืมเงินแล้วถ้าเกิดมีงานทำอะไรทำฉันก็จะทำด้วยอะไรงานคือทำเหมือนใช้หนี้อะไรเงี้ยเงินไม่พอก็เลยเล่าให้ อ่าเพื่อนฟังว่าผัวเนี่ย คือเปิดบัญชีร่วมกันแล้วก็ผัวเอาเงินไปใช้ นะคะไปใช้นู่นนั่นแล้วก็หลังๆมาเขาก็เริ่มดื่มแล้วก็สูบบุหรี่แล้วก็เขาน่าจะ คือเขาน่าจะมีใครแหละนะคะสังเกตดูผัวว่าเปลี่ยนไปอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเยอะอะไรเงี้ยทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเอางี้ไม่จิน ถ้าเธออยากจะได้เงิน นะคะอ่าคือจะเอาเงินจากผัวได้ประมาณสักสองหมื่นทุกคนแล้วก็จะยืมเพื่อนสักสองหมื่นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามีงานให้เธอทำงานที่เคยคุยกันไว้เธอโอเคไหมล่ะอะไรเงี้ยแล้วเธอทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะให้เงินในส่วนเธอที่ที่จะยืมสองหมื่นที่เหลืออะไรเงี้ยพี่จินก็เลยตอนนั้นคือแบบว่ามันตกกระไดพลอยโจรทุกคนนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องต้องใช้เงินก็เลยตัดสินใจทำ นะคะทำก็เพื่อนเป็นคนหาลูกค้าให้แล้วก็นัดไปเจอกัน ไปเจอกัน พี่จินก็เออไม่น่ากลัวหรอกนะคะต่างชาติกับผัวฝรั่งเราก็มีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปมีอะไรนะคะก็คือเป็นหมอนวดนั่นแหละทุกคนไปขาย นะคะครั้งแรกมันก็ได้ดีน้องเคที่มันก็ได้ดีเขาก็ให้ค่าตัวพี่มานะคะแล้วพี่ก็ต้องแบ่งให้เพื่อนพี่ ด้วยส่วนหนึ่ง นะคะพี่ก็ได้ทิปมาด้วยคือเขาก็โอเคกับพี่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกนะคะสอง สาม สี่ ห้าครั้งทีนี้จากสองเสียสามสี่ห้าครั้งมันได้เงินดีน้องเคที่พี่ก็ทำทำมาเรื่อยๆจนพี่มีเงินเก็บหลายบาทนะคะพี่มีเงินเก็บพี่ก็บอกผัวพี่ว่า ตอนนั้นพี่ยังไม่รู้นะ พี่ก็ยังบอกผัวพี่ว่า ฉันจะเอาเงินใส่ธนาคารไว้ด้วยกันที่เงินนี้เป็นเงินส่วนของฉันนะเป็นเงินก้อนของฉันฉันต้องใช้เงินและฉันต้องส่งเงินที่บ้านทุกเดือนลูกฉันไม่สบายพ่อแม่ฉันก็รออยู่อะไรแบบเนี้ยผัวก็บอกว่าทำไมพ่อแม่เธอก็มีมือมีตีนมีแขนมีขาทำไมทำงานไม่ได้ทำไมต้องรอเงินจากเธอคนเดียวจินอะไรเงี้ย ทีนี้พี่จินก็เลยบอกว่าเราคุยกันแล้วตั้งแต่ฉันมาอยู่กับคุณครั้งแรกนะคะเพราะว่าฉันเป็นคนไทยแล้วก็เป็นลูกสาวคนโตฉันก็ต้องรับผิดชอบและฉันก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาแต่ดูเหมือนเขาพยายามจะไม่เข้าใจน้องเคที่เขาก็เออเรื่องของเธองั้นก็เอาเงินมาเก็บไว้แล้วกันนะคะทีนี้ก็ไปเก็บไว้ผัวก็เอาใส่ธนาคารไว้ใส่ไม่ใส่ไม่รู้หรอกแต่พี่จินแกติ๊กไว้ว่าแกทำรายได้เท่าไหร่แกขายแกเป็นหมอแบบนี้มาประมาณปีกว่าทุกคนเกือบเกือบสองปี หลังจากนั้นมามันก็เกิดเรื่อง นะคะทีนี้ แกน่ะอยากจะได้เงินก้อนส่งกลับบ้าน อีกสักครั้งเพราะว่าอยากจะต่อเติมบ้านให้พ่อกับแม่บ้านมันเก่าแล้วแล้วก็เคยคุยกับฝรั่งผัวไว้ว่าฉันอยากจะเก็บเงินก้อนนี้ไปต่อเติมบ้านแล้วก็ไว้ให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายของเราสองคนเพราะหลังๆมาเธอก็ คือผัวไปทำงานหลังๆมาไม่เต็มที่แล้ว นะคะทุกคนทำงานสมมติอาทิตย์หนึ่งห้าวันเนี่ยทำแค่สามวันนะก็มาดื่มบางทีดื่มทั้งวันเลยนะคะดื่มทั้งวันพอดื่มกันแล้วพูดอะไรยังไม่ทันจะ เขาเรียกว่าขาดคำก็หาเรื่องทะเลาะบางทีพูดจาโวยวายพี่จินเนี่ยแกก็ไม่อยากมีปัญหานะคะแกก็ไม่อยากจะให้ผัวแกว่านู่นนั่นว่าเออมาเพราะเขาเป็นคนพาแกมาได้เจอโอกาสดีๆได้มีโอกาสดีๆแกก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่เวลาแต่ผัวแกก็พยายามเวลาดื่มไปพูดจาโวกเวกโวยวายนะคะจู่ๆผัวแกก็พูดขึ้นว่าที่ไปทำงานได้เงินเยอะเนี่ยเพราะว่าไป เป็นหมอนวดใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่างานมันผิดกฎหมายนะคะมิน่าถึงได้เงินเยอะหลังๆมาผัวพี่จินรู้แล้วพี่จินได้เงินเยอะนะคะคือเหมือนกับว่าเฮ้ย ทำงานได้เงินเยอะกว่าตัวเองทีนี้เริ่มทำงานไม่เต็มเวลานะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเธอรู้ไหมงานที่เธอทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย ถ้าเธอไม่แชร์ค่าใช้จ่ายไม่จ่ายค่าบ้านค่าน้ำมันรถค่ากินอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ให้ฉันเก็บ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอพี่จินก็บอกเอ้าทำไมผัวพูดแบบนั้นก็เลยถามว่าคุณจะแจ้งตำรวจจับฉันเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เธอไป เป็นหมอนวด ไปนอนกับอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะผัวพูดพอผัวพูดแบบนี้ทุกคนพี่จินเนี่ยถึงขั้นแบบ ตกใจ ช็อกผัวรู้ได้ยังไง นะคะทำไมผัวถึงรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามีอะไรกันนะคะพี่จินก็ไม่อยากจะมีกับเขานะทุกคนจริงๆพี่รู้สึกว่าเขาเมา แล้วเขาก็ คือแค่ทำไปแล้วพี่ก็ นอนกับเขาไปเหมือนทำหน้าที่เมียพี่ไม่ได้มีอารมณ์อะไรกับเขาเลยเพราะว่าคนเมาเนี่ยทุกคนทุกครั้งที่มีอะไรกับผัวแกก็จะเมา แล้วหลังๆมาจากที่ไม่เคยดื่มไม่เคยสูบก็กลายเป็นดื่มแล้วก็สูบแล้วก็ดื่มมากแล้วก็พูดจาเสียงดังบางทีก็ข่มขู่พี่นู่นนี่นั่นสุดท้ายที่สุดพี่จินก็บอกว่าไม่ได้นะ นะคะเธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ฉันทำแล้วคือเธอก็ไม่ได้ให้เงินฉันแล้วฉันมีเรื่องต้องใช้เงินฉันได้เงินมาเท่าไหร่ไปเก็บไว้กับบัญชีเดียวกันคุณก็เอาไปใช้อะไรเงี้ยแล้วเงินก้อนนี้เป็นเงินเก็บของฉันฉันจะต้องส่งไปต่อเติมบ้านผมเอาไปใช้บ้างมันจะเป็นไรเขาพูดนะคะผมจะเอาหมดนี่แหละอะไรเงี้ยแล้วผมจะผมจะไปบอกตำรวจผมไปแจ้งตำรวจด้วย ว่าถ้าคุณ ไม่ มาอยู่ที่นี่แล้วทำงานผิดกฎหมายถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ให้ใช้เงินด้วยกันนะคะเงินที่หามามันต้องใช้ด้วยกันมันต้องแชร์กันเหมือนกับว่าทุกอย่างนะคะแล้วพี่จินน่ะออกเยอะกว่าด้วยพี่จินได้ยินแบบพี่จินตกใจมากทุกคนตอนแรกนึกว่าผัวเมาแล้วก็พูดแค่ขู่ไป นะคะพี่จินก็บอกไม่ได้ไม่ได้นะคะไม่ได้วันนั้นก็เลยทะเลาะกันคือมันไม่ถึงขั้นทะเลาะที่มันมีปากเสียงมันแย้งกันไปกันมานะคะมันเถียงกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือเลยกับพี่นะคะจากนั้นก็จบไปไม่ได้คุยเรื่องนี้มีอยู่วันหนึ่งพี่กลับมาจากทำงานน้องเคที่ นะคะ พี่เห็นตำรวจรออยู่หน้าบ้านแล้ว พี่ตกใจมากพี่สั่นพี่ไม่รู้จะทำอะไรพี่ช็อกมากอะไรเงี้ยตำรวจมาทำไมพี่ก็นึกถึงคำที่ผัวพี่เล่านะคะที่เขาบอกไปแต่ว่าตอนนั้นผัวยังไม่กลับมาจากที่ทำงานนะคะพี่ก็พูดได้บ้างไม่ได้บ้างแต่มีเพื่อนบ้าน ที่เป็นฝรั่ง เขาบอกเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะตำรวจมาบอกว่า จะมาคุยกับ ผู้หญิงไทยนะคะชื่อนี้ชื่อนั่นอะไรเงี้ย นะคะมีคนแจ้งไปอะไรเงี้ยนะคะพี่กินก็รู้เลยว่าเป็นผัวแกแจ้งไป เขาก็เชิญไปกันที่ไป ไปที่ นะคะมีใบมีอะไรมาเนี่ยทุกคนแล้วคนเขาจะพาแกไปที่อย่างบ้านเราก็ไปที่สถานีตำรวจอะไรเงี้ย เพื่อนบ้านที่เป็นฝรั่ง นะคะผัวฝรั่งเมียฝรั่งก็เลยช่วยอธิบายช่วยพูดนะคะเหมือนกับว่าเขาเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือเขาก็เห็นพี่จินมาอยู่กับผัว นะคะหลายปีแล้วสี่ห้าปีเนาะก็เลยถามเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะหล่อนไม่ได้ทำแบบนั้นน่าอะไรคือช่วยพี่จินสองผัวเมียนี้นะคะเขาดีกับพี่มากน้องเกที่อธิบายให้ตำรวจฟังเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอผัวเข้ามาก่อนผัวก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยนะคะตำรวจก็ให้โทรไปหาผัวผัวกลับมาผัวก็บอกว่านะคะเมียทำเมียทำจริงอะไรเงี้ยทีนี้มันก็ไม่ได้มีหลักฐานนะทุกคน นะคะพี่จินแกทำแต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานอะไร เหมือนเราไปแอบทำงานอย่างนี้นะคุณไม่ได้มีหลักฐานสรุปก็คือแกก็รอดมาโดยการช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านสองผัวเมียนั้นซึ่งผัวแกนะทุเรศมากๆทุกคนผัวพี่นะทุเรศมากๆเลยบอกว่าพี่ทำพี่ทำที่ตำรวจถามว่าหลักฐานอะไรไม่มีแต่ว่าแจ้งไปอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเป็นการแจ้งความเท็จนะนะคะคุณมีสิทธิ์เขาเรียกว่าผิดกฎคุณคุณมีสิทธิ์แบบว่าแจ้งความเท็จได้นะคะก็คือ เมียคุณเนี่ยมีสิทธิ์แจ้งความกลับ กับคนเป็นผัวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ไม่ทำเพราะพี่สงสารเขาเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็นึกถึงบุญคุณเขาที่เขาพาพี่มาน้องเคที่ถ้าเกิดพี่จะทำพี่ก็ทำได้และตำรวจก็ให้คำแนะนำพี่ไปหลายอย่างถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรหรือถูกผัวทำร้ายร่างกายทะเลาะกันอยู่ไม่ได้แล้วก็ติดต่อที่สถานทูตอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจแล้วก็เพื่อนบ้านสองผัวเมียนั้นช่วยพี่คินดังนั้นพี่คินก็เลยว่าอยู่แบบนี้กับผัวมาจนเข้าสู่ปีที่ห้านะคะอยู่แบบทนอยู่เลยทุกคน ถึงจะไม่ถูกทำร้ายร่างกายแต่ทำร้ายจิตใจเขาพูดจาไม่ดีเขาพูดจาหยาบคายบางทีเขาก็ด่าเขาก็ว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงบาร์มาก่อนมาทำแบบนี้เห็นว่ามันสบายสิก็คือเขาเนี่ยอุตส่าห์พามาปูทางให้แล้วเนี่ยกับเงินแค่เนี่ยจะทำเป็นมาหวงทำเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เข้าใจพี่นะคะพี่ก็เลยหาทางนะคะหาทางก็ปรึกษาเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายพี่ก็เลยนะคะกลับเมืองไทยทุกคนกลับเมืองไทยตอนพี่มาอยู่กับเขาคือเขาบอกว่าเขาจะพาพี่มาแต่งงานที่เมืองนอกนะมาจดทะเบียนกันอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้จดทะเบียนกันนะนะคะโชคดีของพี่พี่ก็เลยกลับไทยเลยนะคะพอกลับไทยปุ๊บเนี่ยคือก่อนที่พี่จะกลับไทยเนี่ยพี่เอาเงินออกจากธนาคารแล้วน้องกีที่นะคะคือเขาเรียกว่าคะยั้นคะยอเขาบอกว่าคุณเอาเงินมาให้ฉันหน่อยนะคะเพราะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ตำรวจเขาก็ไม่ได้มาจับฉันมาอะไรอย่างเงี้ยคุณ คุณเอาเงินให้ฉันหน่อยเงินที่ฉันเก็บไว้ฉันจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ตอนนั้นพี่พูดแบบนี้เอาเงินส่วนเป็นส่วนของฉันเอาให้ฉันหน่อยถ้าเธอไม่ให้ฉันฉันจะแจ้ง ความจับเธอเพราะว่าเธอบอกฉันว่าเหมือนว่าเธอหลอกฉันให้เปิดบัญชีร่วมกันเงินนั้นเป็นเงินของฉันซะส่วนใหญ่แล้วฉันก็ช่วยเธอจ่ายค่าบ้านค่ากินอยู่ทำอาหารให้เธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผัวพี่ก็เลยยอมน้องเกดี้พอพี่ได้เงินพี่ก็กลับเมืองไทยซื้อตั๋วกลับเมืองไทยเลย แล้วพี่ก็ไม่คิดจะ มาอยู่เมืองนอกอีกเลย นะคะตอนนี้คือพี่รู้สึกว่าเข็ดมาก นะคะไปทำอาชีพนู้นตอนทำอาชีพอยู่ที่เมืองไทยเป็นสาวบาร์ก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นนะน้องนะคะเอาจริง มีหลายคนบอกว่าเออไปทำงานที่ต่างประเทศไปทำงานเป็นแบบเนี้ยเป็นหมอนวดผิดกฎหมายแล้วมันได้เงิน เยอะอะไรมันก็ได้เยอะจริงๆพี่มีทิปมีอะไรก็มีพี่พี่มีลูกค้าที่มาใช้บริการพี่อยู่หลายคนที่เป็นต่างจะเป็นฝรั่งนะคะแล้วเขาก็ถูกใจพี่เขาก็ให้ทิปพี่อะไรเงี้ยพี่ก็เงินเงินเก็บมาก้อนหนึ่งนะคะซึ่งตอนที่พี่กลับบ้านตอนนู้นก็ไปต่อเติมบ้านได้น้องเคที่พอเป็นเหมือนกับว่า ต่อเป็นทุนให้พี่นะคะซึ่งพี่ก็มาจากศูนย์อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็ใช้เงินส่วนนั้นแหละนะคะเพราะไปอยู่มาห้าปีก็ได้ไปหลายเป็นแสนเหมือนกันหลายแสนเหมือนกันน้องนะคะซึ่งตอนที่พี่ขอเขาให้เขาถอนเงินมาให้พี่เนี่ยนะคะเขาก็พี่ก็ให้เขาไปด้วยนะไม่ใช่ว่าพี่ใจร้ายไม่ใช่พี่ไม่ให้เขาเพราะพี่คิดว่าเขาเป็นคนพาพี่ไปแล้วก็ไปทำงานถึงพี่จะแอบทำอย่างเงี้ยถึงเขารู้แล้วได้ไงในความสัมพันธ์ของเรามันก็ไม่ได้ดีแล้วตอนแรกเขารักพี่มากเลยนะเขารักพี่มากหลังๆมาเขาแบบเหมือนกับว่าเห็นพี่ทำงานได้เงินเยอะกว่าแล้วก็อิจฉาเรื่องไงก็ไม่รู้เขาทำไมกล้าไปแจ้งตำรวจมาจับพี่ นะคะมันมีปัญหาเรื่องเงินกันมา สามสี่ห้า ปีหลังเนี่ยทั้งนั้นพี่ก็ทนอยู่มาตลอดนะคะทนอยู่มาหลังๆมาพี่กลับบ้านมาพี่ก็มีความสุขตอนนี้พี่ไม่อยากจะคิดเรื่อง นะคะเรื่องของ การหาใครมาดูแลพี่อีกต่อไป มัน มันไม่มีความสุขน้องยิ่งไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองยิ่งถ้าเกิดเรามีปัญหาแต่โชคดีที่ว่าพี่มีเพื่อนที่ปรึกษาและมีเพื่อนบ้านที่ดี เขาเป็นฝรั่งนะคะเหมือนผัวพี่เขายังช่วยพี่เป็นคนอื่นด้วยซ้ำแต่ผัวพี่ตอนแรกพี่คิดเขาว่าเขาดีมากเลยนะ เขาตามใจใส่ใจดูแลพี่ นะคะแต่ที่พี่รู้ได้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนนะคะเหมือนกับว่าเห็นพี่มีเงินเขาก็เริ่มดื่มแล้วก็ดื่มมากขึ้นแล้วก็ส่งแล้วหลังๆมาพี่คิดว่าเขามีผู้หญิงด้วยแต่พี่ไม่รู้หรอกไม่เคยจับได้อะไรเพราะพี่ตอนนั้นก็ถอดใจแล้วไม่ได้สนใจก็เลยกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่าเข็ดจริงๆน้องคิดที่กับเรื่องนี้เพื่อนๆคะฟังเรื่องนี้แล้วคิดอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะคะตำรวจ ผัวแจ้งตำรวจมาจะจับเมียทุกคน ดีนะว่ามีเพื่อนบ้านที่ใจดีช่วย ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ คิดว่าต้องทำยังไงคะ ถ้าเป็นเคที่เคที่ก็กลัวนะทุกคนเนาะเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง และเราก็ไม่ได้รู้จักใคร ภาษาเราก็ไม่แข็งแรง ใครจะช่วยเราแต่ว่าพี่จินเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตินพี่จินเป็นคนกตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรเงี้ย อาจจะส่งให้พี่พี่จินรอดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ไปได้ ซึ่งผัวพี่ตอนนั้นถามว่าพี่ตอนพี่อยู่กับเขาเนี่ยพี่ก็รักเขานะ แต่พอ พี่เห็นนิสัยเขาแล้ว ความรักที่พี่ให้เขา นะคะ ตอนนั้นพี่ก็เริ่มมีอายุแล้วน้องๆทีนี้พี่คิดว่าความรักมันก็ไม่ใช่ที่สุดเสมอไป พี่ก็เริ่มถอดใจ นะคะ จนสามารถพี่เห็นนิสัยเขานั่นแหละ พี่ก็สามารถกลับเมืองไทยได้ โดยที่ไม่โหยหา ไม่แทบจะไม่คิดถึงเขาด้วยซ้ำไป เวลาห้าปีกว่าที่พี่ไปอยู่กับเขาน่ะ มันถามว่ามันเยอะไหม มันก็เยอะ แล้วมันเป็น มันมีความทรงจำดีๆ ก็มีแรกๆ หลังๆมานี่แหละ มัน มันเยอะกว่า สิ่งไม่ดีมันเยอะกว่าสิ่งดี พี่ก็เลยมาบวกลบคูณหาร เออ พี่จินแกก็เก่งเนาะ แกมาบวกลบคูณหารประเมินแล้วว่า อันไหนมันดีกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่า สิ่งไม่ดีมันมากกว่า เราก็สามารถถอดใจได้เร็วนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ พี่จินคะ เคที่เป็นกำลังใจกับพี่จินนะคะ ขอให้สู้ๆต่อไปแล้วก็นะคะ ถ้าเกิดว่า พี่จินเจอคนที่ใช่ นะคะ แล้วก็เหมาะ แล้วก็คนที่ใช่ของพี่จินไม่ต้องพยายามเนาะ ไม่ต้องพยายาม อาจจะไม่ ไม่ได้เจอวันนี้ อาจจะเจอวันหน้า แต่ก็เป็นกำลังใจให้ ให้พี่จินเจอแต่คนดีๆ หรือถ้าเกิดว่าพี่จินยังไม่อยากมีใครก็อยู่ไปก่อน อยู่แบบสบายๆเลย พี่จินบอกว่าตอนนี้พี่จินเนี่ยจะหกสิบแล้วนะทุกคนนะคะ เรื่องที่มันผ่านมามันโอ้ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเนาะ ไม่อยากเกิดขึ้นอีก แล้วก็ไม่อยากไปอยู่เมืองนอกอีกแล้ว อ่ะ ก็ลองคิดดูแล้วกันไม่แน่นะ พี่จินอาจจะไปเจอคนที่ใช่ แล้วได้กลับมาอยู่เมืองนอกอีก ในวัยใกล้หกสิบก็เป็นไปได้นะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นไปได้หมดเลยค่ะนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกทอล์กนะคะ เราเจอกันทอล์กหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน